พ่อค้าแม่ค้าโอดปมดราม่าสารตกค้างใน องุ่นไชยมัสคัตทำขาดทุนเป็นแสนต้องระงับสั่งเข้าร้านชั่วคราว จากกรณีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทย แพนรวมกับนิตยสารฉลาดซื้อมูลนิธิ เพื่อผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการแห่หลายอย.ตั้งโต๊ะแถลงผลทดสอบสารเคมีเกษตรในองุ่นไชยมัสคัตทั่วกรุงเทพและปริมณฑล โดยมีการเก็บตัวอย่างองุ่นไชยมัสแคตทั้งหมด 24 ตัวอย่างผลตรวจสอบพบว่า 95.8% ของตัวอย่างองุ่นไชยมัสคัต หรือ 23 จาก 24 ตัวอย่างพบสารพิษตกค้างเกินค่าที่กฎหมายกำหนด ล่าสุดวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณตลาดผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี หรือตลาดศรีเมือง ซึ่งเป็นตลาดกลางค้าปลีก ส่งผักและผลไม้ เพื่อสอบถามความคิดเห็น และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากผู้ประกอบการค้าส่งผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศ จากการสอบถามนางพิภาพฉิมไพบูลย์เจ้าของร้านเล็ก พรผลไม้เผยว่าตนเปิดร้านขายผลไม้นำเข้าต่างประเทศ ทั้งจากอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเกาหลี และจีนมาแล้วกว่า 5 ปี ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่จะส่งขายในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ โดยในช่วงเทศกาลสำคัญจะต้องลงสินค้ารวมประมาณ 8 ตัน และช่วงปกติจะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ตัน ทั้งนี้ยอมรับว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นส่งผลให้ยอดขายผลไม้นำเข้าทุกชนิดลดลง โดยเฉพาะองุ่นไชยมัสคัตที่หายไปถึง80%ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นองุ่นนำเข้าจากจีน แต่ยังรวมถึงองุ่นจากญี่ปุ่น และเกาหลีด้วยสร้างความเสียหายกว่า 100,000 บาท เนื่องจากผู้บริโภคกังวลถึงความปลอดภัยซ้ำเติมรายได้ที่ลดลงของผู้ค้าส่ง และค้าปลีกอันเป็นผลจากสภาพเศรษฐกิจ แต่ในทางกลับกันตนขายองุ่นไชยมัสคัตนำเข้ามาแล้วกว่า 3 ปีก็ยังไม่มีลูกค้ารายใดพบปัญหาป่วย หรือได้รับอันตรายจากองุ่นที่รับประทาน โดยล่าสุดตน ยังได้นำเอาองุ่นไชยมัสคัตไปแจกในงานกฐินก็ปรากฏว่าองุ่นหมดภายในชั่วพริบตา แต่จากสถานการณ์ตื่นกลัวของผู้บริโภคตน จึงต้องระงับการสั่งซื้อองุ่นไชยมัสแคตเข้าร้าน ชั่วคราวรวมถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่จะถึงนี้อาจต้องยกเลิกสั่งองุ่นไชยมัสแคต ซึ่งลูกค้านิยมนำไปจัดกระเช้าของขวัญ โดยจะต้องจัดหาสินค้าชนิดอื่นมาทดแทน ขณะที่นายวิชิตผู้พันศรีเจ้าของร้านจิ้มกุ้งที่นำเข้าองุ่นไชยมัสคัตจากประเทศจีนมาจำหน่ายเผยว่าสาเหตุที่ผลไม้นำเข้าจากประเทศจีนได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวไทย เนื่องจากเป็นสินค้าที่ไม่มีปลูกในไทยรวมไปถึงรูปลักษณะรสชาติหวาน และราคาถูกสามารถจับต้องได้ส่วนที่ตนเลือกขายเฉพาะองุ่นไชยมัสคัตจากประเทศจีน เนื่องจากราคาถูกเพียงหลักร้อยต้นๆลูกค้าทั่วไปมีกำลังซื้อต่างจากองุ่นของประเทศญี่ปุ่น และเกาหลีที่ราคาสูงถึงหลักพันบาท แต่หลังจากมีข่าวองุ่นเปื้อนสารอันตรายทำให้ตนต้องลดราคาจำหน่ายจากเดิม 350 บาทต่อตะกร้าเหลือเพียง 180-150 บาทต่อตะกร้า ซึ่งเหลือลูกค้าอยู่เพียง10%ที่ยังมั่นใจในตัวสินค้าว่า หากนำไปล้างทำความสะอาดอย่างถูกวิธี ก็ยังสามารถรับประทานได้ตามปกติ แต่ยอดขายที่หายไปอีก90%ทำให้องุ่นค้างสต็อกในห้องเย็นเป็นจำนวนมาก และขาดทุนไปแล้วกว่า 100,000 บาท โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่จะมาถึงคงต้องสั่งองุ่นไชย์มัสคัตมาขายในปริมาณที่ลดลง อย่างไรก็ตามพวกตนเป็นเพียงยี่ปั๊วที่รับสินค้าจากบริษัทนำเข้ามาขายต่ออีกทอดหนึ่งการที่สินค้าจากต่างประเทศ จะสามารถนำเข้ามาในประเทศไทยได้ตามขั้นตอน จะต้องผ่านการตรวจสอบ และรับรองจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะนำมาวางขายให้กับลูกค้าเวลานี้ จึงทำได้แค่เพียงก้มหน้ายอมรับความเสียหายที่เกิดขึ้น